พออาจารย์พูดอาจารย์ขอบพระคุณครับอาจารย์พูดเรื่องเก่าๆเรื่องคุณค่าเรื่องความเป็นมนุษย์อาจารย์สุวรรณาฮะท่านปรมาจารย์ของจื้อผมอาจารย์มาทางฝั่งนี้ครับ
ไม่ควรไม่ควรให้ฉันพูดมั้ง
อาจารย์ ไม่ผมอยากฟังอาจารย์ต้องมารับความเสี่ยงร่วมกันอาจารย์อาจารย์คนลากผมมา
เธอ เธออยากฟังแต่ฉันไม่อยากพูด
แต่อาจารย์ผมวิงวอนฮะวิงวอนแบบธรรมเนียมของขงจื้อต้องแบบย่อเข่าอาจารย์ฮะมันไลฟ์อยู่นะครับ
ให้ให้คนอื่นพูดเธอ
อยากฟังอาจารย์มากครับเนี่ย
ฉันไม่อยากพูด
อาจารย์ผมวิงวอนฮะนี่ผมย่อเข่าแล้วอาจารย์ถ้าไม่พูดผมจะกราบนะฮะ อาจารย์อาจารย์นั่งตรงนี้ฮะนี่นี่ นะฮะ
นี่วิทยากรเขานั่งอยู่นู่น
ให้ฟังบ้างพูดไปตั้งเยอะ อาจารย์ฟังมาแล้วไงมันมีขวานหินขวานเหล็กลั่วบ้านทรายทองเชลชวนชิมคลื่นประวัติศาสตร์นักประชากรศาสตร์และขงจื้อ
ทำไมเหรอ ปัญหาอยู่ตรงไหน
ผมหาจุดเชื่อมโยงไม่ได้งงเอง
มันเขาลงไม่ได้ไง ต้องมา
ให้ขงจื้อพาลง
มัน มันหน้าที่เธอไม่ใช่หน้าที่ฉัน
ผมอยากฟังมุมของอาจารย์นะฮะ
เธออยากฟังก็ไม่ได้แปลว่าฉันควรพูด
แต่ว่าผมอยากฟังนะฮะ
คุณอยากฟังก็เป็นเรื่องของคุณ
สงสัยจะต้องจบรายการอาจารย์อาจารย์พูดเลยหน่อยให้ผมสบายใจอ่ะผมไม่มีที่พึ่งทางจิตวิญญาณผมเปลี่ยวเหงาอยู่ในยุคสมัยที่สับสน
เป็นปัญหาของภิญโญไม่ใช่ปัญหาของเวทีนี้
แต่อยากฟังว่าอาจารย์จะว่าไงฮะ
ฉันไม่อยากพูด
อาจารย์พรชัยยังยอมโดนผมดิสรับเลยฮะเนี่ยแกส่งข้อความไปกลับบ้านแล้วฮะเข้าไลน์กลุ่มครอบครัวแล้วฮะ
อาจารย์ ให้อาจารย์ปัดพูดดีกว่า
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลี้ยวกลับมาหาอาจารย์ฮะ
อ่า ให้อาจารย์ปัดดีกว่าค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเวทีที่จะต้องมีบทสรุปอะไรบางอย่างเพื่อทำงานต่อไป
ครับ
เรามีความเห็นอะไรซึ่งมันจะแตกแยกย่อยไปเมื่อเช้าก็พูดแล้วคุณไม่ได้มา
ก็อาจารย์เชิญผมเฉพาะรอบบ่ายอ่ะอาจารย์ไม่เชิญรอบเช้า
จะ ก็ฉันรู้ว่าเธอตื่นสายก็อุตส่าห์เกรงใจใช่ไหมล่ะอาเชิญอาจารย์ปัดดีกว่าวันนี้เป็นเวทีที่ต้องมีผลสรุปอะไรบางอย่างที่ท่านดรพรชัยพูดเมื่อกี้ไงเราไม่ใช่แค่มาแสดงความเห็น
อืม แต่แต่แต่รู้ว่าปล่อยอาจารย์อาจารย์
ใช่ ค่ะอาจารย์ปัดดีกว่าค่ะ
อาจารย์ปัดจะเล่นมุกนี้อีกแล้วฮะอาจารย์จะพูดไหมฮะ
อาจารย์อาจารย์สรุปดีกว่า
มันเขาไม่เคยบอกตารางอะไรผมเลยฮะเขาบอกก็เชิญมาเฉยๆไม่เคยมีใครส่งไลน์ให้ผมเลยฮะ เออขอดูสกวสกสวเนี่ยไม่เคยส่งไลน์ให้ผมเลยฮะแล้วก็มาอนุมานว่าผมจะรู้ทุกเรื่องอนุมานว่าตอนเช้าจะมาบัตรเชิญก็ไม่ได้คิวกำหนดการอะไรก็ไม่ได้ทั้งหมดนะผมเอาคืนบ้างนะฮะ อ่าฮะอ่าฮะไม่เคยเตรียมมาสคริปต์ก็ไม่ให้ฮะแผ่นประชาสัมพันธ์ก็สะกดนามสกุลผิดฮะ จะเอากันในขนาดนี้ไหมฮะ ขอคืนหน่อยนะฮะไม่เคยได้บอกอะไรผู้ดำเนินรายการเลยบอกให้มากินข้าวตอนเที่ยงเสร็จแล้วก็ให้บอกถามอะไรก็ได้ที่เธออยากถามพอถึงเวลาถามอาจารย์ไม่ตอบ มีงอนนะเนี่ย เอ๊ะไม่เตรียมไม่ให้เลยคิวก็ไม่มี
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันพูดจะได้เบรก
นี่มันไลฟ์อยู่นะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
นะฮะเริ่มดุแล้วนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ขงจื้อก็ดุนะ
ค่ะ โอโอเคค่ะเอาค่ะงั้นเออ
อาจารย์เชิญฮะ จบเลยดีกว่าอาจารย์อารมณ์ไม่ดีละหงุดหงิดละ
โอเคได้
เดี๋ยว
ได้ค่ะแต่ว่า
ถือขวานเหล็กมาแล้วถ้าไม่พูดเนี่ยจะทุบรั้วละ